ที่ผ่านมาครับที่ผมขึ้นไลฟ์สดตอนนี้เวลาก็ ใกล้ครบแล้วก็ลองดูวันนี้อีกวันหนึ่งครับผมตอนบ่ายสามว่า <laughs> ใส่เสื้อแขนกุดครับผมก็เลยเอาเสื้อเอาเสื้อนี้มาคลุมไว้ <laughs> ไม่หนาว ไม่ถึงพันแล้วเนาะไม่ถึงพันแล้ว ก็รอดูวันตอนบ่ายตอนบ่ายสามนี้ว่าถ้าครบแล้ว ใช่ไหม ก็เลยเลื่อนน่าจะเลื่อนไป กลับไหมล่ะ น้องรักกลับเปล่า ตอนนี้เพลงก็เงียบแล้วครับผมเพลงก็เงียบแล้ว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากครับผมที่ มีธุระจริงๆเนาะเรามีเวลาธุระจริงๆเรา เราไปข้างนอกจริงๆครับก็ ก็ไหลได้ครับผมก็เพื่อนๆก็หลายคน ตั้งแต่เช้าเลยครับผมตั้งแต่เช้าก็ส่วนมากก็อาศัยอ่า Wi-Fi Wi-Fi แชร์มาจากโทรศัพท์ ว่าเพื่อนพี่ครบแล้วมั้ง อ๋อเพื่อนพี่ครบแล้วนี่ แจ่มเลยครับแจ่มเลยแจ่มเลยเดี๋ยวผมจะ บ้านฝั่งโน้นเขามีงานบวชเขาเปิดเพลงเสียงดังครับผม <laughs> ก็เลยมาแอบอยู่ในรถก่อนครับแอบอยู่ในรถก่อนหนาวไหมบอกไม่หนาวแล้วครับที่ที่นครสวรรค์ไม่ บึกโอ้โหต้มยำปลาบึกครับ อ่าส้มอ่าครับตำส้มมะละกอส้มปลาจ่อมครับโอ้น่าอร่อยครับผม <laughs> รอเวลาครับผมเนาะ ได้คุยกับเพื่อนๆด้วย <laughs> ได้คุยกับเพื่อนๆอ่าอีกสัก สี่ห้าวันครับผมเนาะสี่ห้าวัน อันตรายเหมือนเพื่อนๆบอกครับผมเวลาว่าเราขับรถด้วยเนาะขับรถด้วยบางทีก็อาจจะดูคอมเมนต์เพื่อนบ้างอะไรเงี้ยแต่มันเป็น นั้นเราก็อาจจะเลยมาไลฟ์สดขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ คอยมาให้กำลังใจตลอดนะครับ เดี๋ยวมีเน็ตเดี๋ยวมีเน็ตแล้วก็ขอให้ โชคดีปีใหม่กันทุกๆคนเลยครับ <laughs> ปีใหม่นี้ว่าจะเสี่ยงลอตเตอรี่ รอแค่สามสิบวันถ้าเวลาครบ ถ้าเวลาครบเพื่อนยังไม่ครบก็ อาจจะไลฟ์วันละ <laughs> ทานข้าวค่ะครับผมขอบคุณคุณลำดวนนะครับทานข้าวกับอะไรครับผม เมื่อเช้าหกโมงผมเข้าไปพิมพ์หาหาไม่เจอครับ ไลฟ์ใช้กี่ชั่วโมง หลายวันน่าจะอีกหลายวันครับผมน่าจะ สองสามวันเนาะเพื่อนน่าจะ ให้ได้ประมาณนั้นครับผมอะไรสักสองสามวัน ครับพี่ ที่นครสวรรค์ก็ไม่หนาวครับผมเพียงแต่ผม ใส่เสื้อตัวนี้คลุมไว้เพราะว่า เจ็ดเสร็จสิ้น
เต็มเต็ม
เยอะเยอะมากไปก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวจะเป็นอะไรนะ เซซันหมดอายุ <laughs> เพราะเจอบ่อยมากครับเซซันเนาะ อยู่ตำบลดอนตูมโอ้อำเภอดอนตูม แล้วแล้วพุทธมณฑลเขาเรียกเรียกอำเภอไหมครับผม อำเภอพุทธมณฑลข้ามมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเต้นก่อนเผื่อตั้งค่าไม่ได้ก็อาจจะ <laughs> ให้ได้ตั้งค่า มาเนาะพี่ชุติมาทำมานานยังครับ ชุติมา อย่างเดียวไปที่ร้านให้เขาเติมให้อย่างเดียว ก็ลำบากนิดนึงครับถ้าเน็ตหมดเพราะว่า ใช้เน็ตแบบเติมเงินรายเดือนครับผม <laughs> ใช้เน็ต ก็อันตรายแต่เพียงแต่ว่าเราต้องมีคนที่นั่งกับไปนั่งไปกับเราครับผมเนาะนั่งไปกับเราแล้วก็ ตั้งขาตั้งให้ดีครับผมเนาะ บ้านฝั่งโน้นเขามีงานบวชเขาเปิดเพลงเสียงดังครับผม <laughs> ก็เลยมาแอบอยู่ในรถก่อนครับแอบอยู่ในรถก่อนหนาวไหมบอกไม่หนาวแล้วครับที่ที่นครสวรรค์ไม่ มัน Wi-Fi เขาไม่เชื่อมครับเมื่อกี้ <laughs> มัน Wi-Fi บอกให้เสร็จสิ้นครับเหมือน ให้กำลังใจคอยมา support ให้กำลังใจตลอดครับ วันนี้คะแนนก็น่าจะจะครบครับผมน่าจะ ครับผมมีเพื่อนเข้าไปคุยตลอดครับผมก็ ถ้ามีเวลาขึ้นไลฟ์จริงๆก็ไลฟ์เลยครับน้องอารีเนาะ มากครับผม ถ้าเราไม่มีเพื่อนๆมาคอย support มาคอยให้กำลังใจบางทีการเดินทางไปข้างหน้าก็จะ ไลฟ์ครับผม บางทีก็สิบโมงหรือเปล่าเก้าโมงหรือสิบโมงเนาะ ไปให้กำลังใจกันได้ครับพี่มนก็ช่วงหกโมงเช้าครับพี่เสถียร ครับผม <laughs> อยู่ใต้ถุนบ้านครับวันนี้อยู่ใต้ถุนบ้าน ว่าจะเข้าสวนแต่ว่าเพลงที่ ถ้าเข้าสวนนี่เพลงยิ่งดังเนาะเพลงยิ่ง ดังมาก ไม่ใช่ว่ายากเล่นๆเนาะถ้าเราไลฟ์สดแล้วไม่มีเพื่อน อ่าคอยมาให้กำลังใจเงี้ยเราก็การเดินทางไปถึงจุดหมาย ถ้าวันไหนเขาขึ้นมาตัวเฮดให้ก็ จะดูไม่ได้ครับผมจะดูดูได้อยู่แต่ว่ามันหมุนครับผมดูได้แล้วก็หมุนแล้วก็ พี่มน <laughs> พี่มน <laughs> เน็ตหมดครับผมเน็ตหมด วันนี้ก็ยังอาศัย อ่า Wi-Fi ของของของพ่อนะ พยายามนิมิตที่ดีต่อกันตลอดไปนะครับผมคอย support คอย ช่วยเหลือกันตลอดไปนะครับผมช่วยช่วยเหลืออ่าคอย support อย่างนี้กัน รอเวลาครับผมเนาะ ได้คุยกับเพื่อนๆด้วย <laughs> ได้คุยกับเพื่อนๆอ่าอีกสัก สี่ห้าวันครับผมเนาะสี่ห้าวัน ของ น้องอารีครับผมอยู่ติดกับตลาด น้ำดอนหวายหรือวัดดอนหวายครับ ซ้อมเต้น นั่งลุ้นครับผม <laughs> นั่งลุ้นก็บอกให้การถ่ายทอดเสร็จสิ้นก็เลย นั่งลุ้นอยู่พักหนึ่งว่าจะเชื่อมต่อให้เราหรือเปล่า ครับสบายดีเนาะ ผมก็เพิ่งขึ้นไลฟ์เองครับพี่ขึ้นไลฟ์เพราะว่า เพลงเขาเปิดเสียงดังครับ <laughs> วันนี้ต้องแอบมาไลฟ์ในรถครับผม ข้างบ้านเขา มีงานบวชครับ ไปไหนหรือเปล่า <laughs> คุณยายก็มีธุระเนาะแกก็จะขายของด้วยไปซื้อของเอง แต่ก่อนก็ มีรถมา ครับผมจะกินข้าวตอนบ่ายโมง รอดูก่อนถ้าเพื่อนยังไม่ครบจริงๆก็อาจจะเหลือวันละหนึ่งเวลาก่อนครับผม ให้เหลือไลฟ์วันละรอบครับ เพื่อที่จะรอรับเพื่อนครับผม <laughs> เพื่อนยังไม่ครบเพื่อนยัง งานบวชก็นู่นแหละ ไกลกันอยู่นะแต่ว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังดังดังมาถึงนี่ ผมก็รอเพลงเพลงเขาจะปิด ก็น่าจะอยู่ครับผมเข้าเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน น้องอารีก็ปอนปอนหนึ่ง กำลังใจแล้วครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆครับที่ เข้ามาให้กำลังใจตลอดเนาะตั้งแต่ เข้าไปไลฟ์ในรถในรถชั่วคราวก่อน <laughs> ในรถชั่วคราวก่อนครับผมเสียงดังมากครับผมก็เปิดเพลงน่าจะ เราจะไลฟ์ก็จะ มีเพลงลอดเข้ามาเข้าในไลฟ์นะครับผม อ่าเน็ตตัวเองก็หมดครับผม เพียงครับผมก็เลยมาไลฟ์สดขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ เข้ามาให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็ขอบคุณ ออกก่อนเด้อ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมเพื่อนเท่าไหร่ครับผมสองสามวันแล้วแต่เมื่อวานนี้ก็เน็ตหมดก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อน ให้กำลังใจคอยมา support ให้กำลังใจตลอดครับ วันนี้คะแนนก็น่าจะจะครบครับผมน่าจะ เสียดายถ้าน้องรักกลับปีใหม่ก็ไม่ได้เจอไม่ได้เจอกันนานหลายปีแล้วนี่ ไม่ได้เจอกันเลย เต้นลงคลิปเลยครับผมลงคลิปเลย อ่า เอาเอาท่าเต้นเท่ๆเนาะ <laughs> เอาวัยรุ่นไหมเอาท่าวัยรุ่น <laughs> ถ้ารับได้ก็น่าจะจะจะไม่ช้าครับเพียงแต่ว่าเรารับเพื่อนได้น้อย <laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับที่แวะให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับผม ลง ดังพอดีก็เลยอ่า เราจะก็จะขึ้นก็เลยต้องไปไลฟ์ในในในรถก่อนครับผมใน ไปเยี่ยมพี่สาวครับผมไปเยี่ยมพี่สาวคนรองที่อยู่ที่ อ่าบ้านนะครับผม พี่อยู่พุทธ <laughs> ยังขาดเพื่อนอยู่ครับผมยังขาดเพื่อน ก็น่าจะไลฟ์รอเพื่อนไปก่อนอาจจะเหลือวันละรอบ เวลาที่จะไลฟ์เนาะเวลาที่จะไลฟ์อาจจะไลฟ์แค่เหลือแค่รอบเดียว <laughs> อาจจะเหลือรอบเดียวว่าจะเลือกเที่ยงหรือว่าจะเลือกบ่ายสามอะไรเงี้ย เพื่อนน้อยๆไว้ก่อนครับผม บางทีเรารับไปเลยบางทีก็ บางทีเขาเพื่อนที่ขอมาก็รับไม่ได้ครับผมรับไม่ได้บางที น้อง น้องอารีครับผมอยู่ติดกับตลาด น้ำดอนหวายหรือวัดดอนหวายครับ ซ้อมเต้น คิดถึงลูกเหมือนกันคิดถึงลูกชายไม่ได้เจอกันนานหลายปีแล้วเป็นไงบ้างสบายดีเนาะสบายดี ไปอยู่สิงคโปร์ แต่ก่อนก็เติมได้นะก็สองร้อยอะไรเงี้ย แต่พอเราเปลี่ยนโปรเป็นสองร้อยยี่สิบเก้าบาทปุ๊บก็เราเติม ทางนู้นเขามีเลขอะไรดังครับผมเพราะว่าไม่ได้เล่นหวยเล่นลอตเตอรี่มาก็นานแล้วนะ เจ็ดแปดเดือนนะครับผมเจ็ด อาจจะปีใหม่แล้วก็ขอให้ โชคดีปีใหม่กันทุกๆคนเลยครับ <laughs> ปีใหม่นี้ว่าจะเสี่ยงลอตเตอรี่ <laughs> วันนี้ต้องแอบมาไลฟ์ในรถครับผม ข้างบ้านเขา มีงาน